ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกแล้วนะครับในรายการสรรหามาเล่านะ วันนี้ก็ ยังอยู่กับ ข้อเขียนนะที่รวบรวมมาจากงานต่างๆนะครับของตัวหัวหุย ในเรื่อง เลี้ยงลูกให้เป็นคนดีให้เป็นคนเก่ง ท่านผู้ชมครับพัฒนาทางสมองพัฒนาทางปัญญาเป็นความปรารถนานะของพ่อแม่ทุกคน นะพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นแบบไหน หนึ่งให้ลูกเป็นคนดี แต่เดี๋ยวนี้หลายคนจะเริ่มเอาความเก่งขึ้นมาก่อนนะไอ้ดีไว้ทีหลังนะ ความดีถ้าไม่ร่ำรวยเนี่ยยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แม้ว่าลูกไม่ดีหรือว่าเราไม่ดีประพฤติชั่วบ้างประพฤติผิดบ้างแต่ร่ำรวยเนี่ยมักจะชอบมากกว่านะครับ ผิดถูกเนี่ยท่านผู้ชมครับ วันหนึ่งนะเมื่อเราเรียนรู้อะไรมากขึ้นนะครับเมื่อเราเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงของมนุษย์มากขึ้นเข้าใจความเป็นสัจธรรมนะของชีวิตนะว่าชีวิตเนี่ยถ้าคิดว่ามันจบเพียงแค่ในโลกมนุษย์นี้นะครับท่านก็ทำไปเถอะนะแต่ นะครับ แต่ถ้าท่านคิดว่าชีวิตนี้เนี่ย ในโลกมนุษย์เป็นช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเองนะครับความเชื่อแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็สุดแท้แต่ความเชื่อของแต่ละคน ท่านผู้ชมครับมีอยู่วันหนึ่งผมได้รับ เรียกว่าได้รับ ไอ้คลิปนะครับมาในไลน์นะครับ เป็นบรรยากาศของโลก บอกว่าบรรยากาศของโลกสวยงามมากนะผมก็เปิดดู ปรากฏว่าเป็นเหมือนกับเป็นการถ่ายภาพนะครับจากดาวเทียม นะ เห็นโลกใบนี้ท่านผู้ชมนะ โลกอยู่ล่างเนี่ย ดาวเทียมก็เคลื่อนไปเหมือนกับเราอยู่บนเครื่องบินครับโลกก็ค่อยหมุนนะโค้งเนี่ยนะครับ เป็นผืนสีดำเป็นผืนสีฟ้าแล้วก็มีสีแดงๆนะคือเหมือนกับไฟจะเป็นไฟบรรลัยกันหรือไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ไฟบนมันก็ใหญ่ที่เราเนี่ยนะมองมันก็โค้งขอบฟ้าเนี่ยนะ มันก็จะเห็นไกลออกไป ผมนึกถึงสังสารวัฏท่านผู้ชมครับ นึกสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกว่าสังสารวัฏไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่ประมาณไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดบั้นปลาย มันยาวไกลเหลือเกิน ชีวิตของเราเนี่ยนะครับไม่รู้ว่าเกิดมาเนี่ยนะแล้วก็สังสารวัฏนี้มันอยู่กี่แสนแสนแสนกัปนะกัปหนึ่งเนี่ยนะครับเท่ากับเปรียบเหมือนกับก้อนหินภูเขาหินไม่มีวงไม่มีรู กว้าง16กิโลเมตรยาว16กิโลเมตรสูง16กิโลเมตร100 ปีมีบุรุษคนหนึ่งถือผ้ากาสีมาก็ปาดทีหนึ่งแล้วก็กลับไปอยู่บนสวรรค์100 ปีก็มาใหม่ละกาดทีหนึ่ง จนหินนี้เรียบราบเรียบเป็นหน้ากองบอกว่านั่นน่ะยังเร็วกว่าหนึ่งกัปด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นชีวิตที่มันอยู่มาเนี่ยมันยาวนานมากเพราะมันมีหลายภพหลายชาตินะ สิ่งนี้เชื่อไม่เชื่อก็สุดแท้แต่ที่พูดตรงนี้เล่าให้ฟังเนี่ยก็บอกว่าการสอนลูกให้เป็นคนดีเนี่ยน่าจะเป็นหลักประกันที่ดีกว่าให้ลูกเป็นคนเก่งนะครับ สอนลูกให้เป็นคนดีนี่หมายความว่าเขาจะละเลยหรือเว้นจากการทำชั่วทั้งปวง เว้นจากการทำบาปทั้งปลาทั้งหลาย แต่ถ้าเป็นคนเก่งท่านผู้ชมครับ ก็ไม่แน่เพราะคนเก่งเนี่ยนะเขาก็อาจจะเป็นคนคนหนึ่งนะที่มีแต่ความโลภนะมีแต่ความหลงแล้วก็มีแต่ความอยากได้มีแต่การเอารัดเอาเปรียบ รวยแล้วจะรวยอีกรวยแล้วรวยอีกไม่มีที่สิ้นสุดนะ เผลอๆนะครับเผลอๆบ้านเกิดเมืองนอนก็ไม่ได้อยู่นะก็ไม่รู้จะว่ายังไงกันนะแต่ว่าเอาอย่างนี้นะครับที่บอกตรงนี้เนี่ยก็เพื่อว่าถ้าเป็นคนดีจะเป็นหลักประกันนะครับแต่ถ้าเป็นคนเก่งนั่นยังไม่ใช่หลักประกันนะเพราะฉะนั้นการสอนลูกทำอย่างไรท่านผู้ชมครับให้ลูกเป็นคนดีไว้ก่อนแล้วเอาลงมาดูตรงนี้ เขาบอกว่าเด็กบางคนเนี่ยนะโดยเฉพาะในวัยอนุบาลเนี่ย มีบางคน พฤติกรรมจะแตกต่างจากเพื่อนมาก เข้ากลุ่มได้ยากนี่เราให้ฟังแล้วตั้งแต่ มิสเตอร์เอดิสันมิสเตอร์ฮอนด้านะ ในขณะที่คนอื่นร้องเพลงเนี่ยเขาจะชอบไปวาดภาพอยู่คนเดียว สภาพเช่นเนี้ย สภาพแบบเนี้ยที่ไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยมันจะสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับครูบาอาจารย์ให้กับพ่อแม่นะ แล้วก็จะทำยังไงล่ะ จุดแก้ตรงนี้เขาบอกว่า เอาล่ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะเราไปห้ามเขาไม่ได้ แต่เราจะส่งเสริมเขาอย่างไรให้เขาใช้ความสามารถตรงนี้ พัฒนาความสามารถพิเศษเขาสิ เขาอยากวาดรูปใช่ไหมปล่อยให้เขาวาดรูปสิทำไมต้องไปบังคับให้เขาไปเล่นกีฬา ทำไมบังคับให้เขาร้องเพลงก็เขาไม่ชอบ นี่มองอีกด้านหนึ่งนะการศึกษาปัจจุบันนี้นะครับ มันควรจะพัฒนาควรจะเปลี่ยนแปลงแล้วเขายกตัวอย่างในฝรั่งเศส ฝรั่งเศสได้ยกเลิกการสอนโดยใช้ตำราเล่มเดียว ทำการบ้านแบบเดียวกัน นานแล้วด้วย ผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วนะครับพวกเขาเลือกตำราเรียนตามแบบตามศักยภาพของเด็กแต่ละคน ตำราเรียนมันเกิดขึ้นตามศักยภาพของเด็กตามสภาพภูมิประเทศตามสภาพวัฒนธรรมตามสภาพสิ่งแวดล้อมนะทางด้านภาษาทางด้านธรรมด้วย คนเขียนเนี่ยตัวหูหุยเนี่ยเขามีโอกาสไปโรงเรียนอนุบาลหลายแห่งในสหรัฐอเมริกา พบว่าโรงเรียนอนุบาลของประเทศนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเหมือนกับฝรั่งเศส มีทัศนะที่ปล่อยให้การรวมหมู่ของเด็กเป็นไปตามธรรมชาตินะ ไม่ปล่อยให้เป็นไปตามสภาพบังคับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนั้น เรื่องราวน่าสนใจอยู่อันหนึ่งท่านผู้ชมครับ บอกว่าเวลาเด็กตีกันเนี่ยอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าไปห้ามปราม ผมอ่านตอนแรกผมก็ตายแล้วทำไมแบบนี้เหรอไม่ห้ามเลยเด็กตีกันน่ะนะลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ เขาบอกว่า สถานีโทรทัศน์ NHK ของญี่ปุ่นเนี่ยไปทำสารคดีบันทึกเรื่องราวของเด็ก3ถึง สารคดีเรื่องนี้เนี่ยบอกว่าไอ้นายกเนี่ยเด็กกเนี่ยนะเด็กชายกเนี่ยมีรถคันหนึ่ง เป็นคันใหญ่ ส่วนเด็กชายขอ มีรถคันเล็กอยู่คันหนึ่งไอ้เด็กชายกมีรถอยู่แล้ว แล้วก็ไปแย่งเด็ก ชายขอซึ่งมีรถคันเล็ก แย่งไปแย่งมาไอ้เด็กชายกอาจจะตัวใหญ่กว่ามันชนะมันได้รถคันเล็กของเด็กชายกมาเด็กชายขอมาเล่นอีกกลายเป็นรถสองคัน ก็มาเล่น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 ไอ้เด็กชายขอก็อาจจะโอเคไม่มีรถเล่นก็ไปเล่นอย่างอื่น ไอ้ตอนเล่นกันเนี่ยนะแล้วตอนแย่งรถกันเนี่ย นะครับ นั่นคือเรียกว่าเด็กตีกัน ในภาษาแย่งกันนะอาจจะยังไม่ถึงกับชกกันนะแต่ไม่ทะเลาะกันหรือว่าแย่งกันละ ปรากฏว่าพอหลังจากเล่นสักพักหนึ่งไอ้เด็กชายขอไอ้เด็กชายกอที่ได้เป็นผู้ชนะเนี่ยได้รถไปสองคันเริ่มเบื่อ พอเริ่มเบื่อก็ไม่เล่นหรือเอารถไปคืนท่านผู้ชมครับนี่แหละและเมื่อเอารถไปคืนเด็กทั้งสองคนก็ เลิกทะเลาะกัน ไม่มีอะไร ก็สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันก็ดีไม่เห็นมีอะไรนะครับ เขาบอกว่า ผู้ใหญ่เนี่ยบางคนพอเห็นเด็กแย่งกัน ดูเหมือนเด็กทะเลาะกัน เข้าใจว่าเหมือนกับเด็กตีกัน ก็ไปห้าม พอไปห้ามเนี่ยท่านผู้ชมครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการพัฒนาของเด็กเนี่ยถูกตัดขาดทันทีเลย เรื่องเมื่อกี้เนี่ยเด็กชายกอเนี่ยเมื่อมาเล่นแล้วเนี่ยจะก็รู้สึกตัวว่าตัวเองมีของเล่นมากเกินไป การเล่นรถถึงสองคันก็ชักจะไม่สนุกแล้ว การไปแย่งเพื่อนมาก็ไม่สนุกแล้ว เด็กคิดได้เองก็เอารถไปคืนเพื่อนเอง แล้วก็เด็กไม่โกรธกัน แต่ถ้าผู้ใหญ่เข้าไปห้ามเมื่อไหร่ท่านผู้ชมครับความคิดที่จะไปคืนรถก็ไม่เกิดเพราะเด็กยังเล่นจนไม่เบื่อ และความคิดที่จะสมานสามัคคีความรักที่เกิดขึ้นในระหว่างอารมณ์ความรู้สึกที่ก็เอารถไปคืนก็ไม่เกิด นี่คือเรียกว่าการปิดกั้น ท่านผู้ชมครับ นี่เรียกว่านะฮะเรียกว่าผู้ใหญ่ไปตัดสินใจไปแทรกแซงเด็ก ไปตัดสินแทนเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าการทะเลาะวิวาทโอเคนะ เป็นโอกาสวิทยาที่บอกนะเป็นจะได้ฝึกสมองนะครับสรุปว่านะ เป็นโอกาสที่จะทำให้เขาฉลาดขึ้นนะให้เขาดีขึ้นให้เขาเก่งขึ้นด้วยนะให้อภัยต่อกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเราอย่ารีบไปตัดสินใจนะแล้วเราอย่ารีบไปตัดสินอะไรตามความคิดของเราเป็นอันขาดพักกันสักครู่ครับมาพบกันตอนที่2รายการครับ